สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ กลับมากันอีกแล้วหลังจากหายไป3เดือนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ก็ มีอาการท้อแท้เรื่องวิว subscribe เอ้ย โทษจำโทษ อะไรหลายๆอย่างที่ ยังไงอะ ทำให้เราท้อ ไม่เชิงท้อหรอกก็ ผมคิดว่าอะไรเป็นความสุขของเราก็ทำไปถึงใครจะเข้ามาดูน้อยหรืออะไรก็ช่างนะครับช่างไปเลย ไม่ได้ใครที่ติดตามผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาต่อจากนี้ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับโอเค เราก็ จะมาเล่น Minecraft เริ่มต้นใหม่ผมก็จะเริ่มอะไรทุกอย่างให้มันใหม่ๆให้หมดอันเก่าก็อย่าไปสนใจมันโอเค Minecraft อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่เพิ่งออกใหม่ 1.6.2 นะครับ ก็โอเคอย่าเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงไปมากเอามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะ ชื่อเบอร์ว่า ดัง เวิลด์ โอ้ยไม่สบายนิดหน่อยก็ต้องขออภัย จะใส่ seed ไหมไม่เป็นไรเราสร้างเลยดีกว่าโอเค <coughs> เราจะมาเล่นแค่คืนแรกพอ คืนหลังก็ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะเอาไงโอ้ เกินในเกมแล้วก็รอให้มัน generate world ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ไม่ค่อยสบายก็ต้องขออภัยด้วยดี เข้าแล้วหนาวแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเอ้ยไม่เอาไม่พูดคัดดีกว่าขอพี่ออยเดี๋ยวมีคนมาดราม่าว่าทำไมชอบพูดเหมือนพี่ออยก็ขอโทษพี่ออยด้วยที่เอาคำพูดเข้ามาพูด โอ้เราจะปิด minimap ดีกว่า โอเค จะช่วยการบรรเทาการ lag มั้งไหมเนี่ย โอ้ย อ่ะ เจ้า โอเคเราจะ เปิด minimap กันดีกว่า จะ โอ้ย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกจริงๆโอเค อย่างนี้นะครับตอนแรกก็กระตุกนิดนึง แล้วหลังๆไปก็จะไม่กระตุก โปรเจกต์ก็ไม่รู้ว่าจะทำ Minecraft ไปเรื่อยๆหรือว่าจะเอาเกมอื่นมาด้วยก็ต้องดูอีกที โอ้ย มันกระตุกอย่างนี้เล่า โอ้ละจ้า เกือบอ้อ เสียงไก่ โอ้ยกระตุกต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะที่กระตุกนิดนึง ผมว่าการที่ไม่มีคนเข้ามาดูคลิปของผมเขา อาจจะเห็นว่าผมยังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรครับแต่ใครเข้ามาติดตามผมก็ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามแต่ช่วงแรกขออภัยมันกระตุกนิดนึง เดี๋ยวเราดู option ก่อน โอ้โห หายกระตุกได้ทันตาเห็นเลยนะคัช ไม่คัดอีกแล้วโอ้ย ขอโทษพี่ออยครับผมไม่ได้ตั้งใจจะเอามาพูดของพี่คำพูดพี่ออย ผมก็เป็นแฟนคลับพี่ออยคนหนึ่งเลย โอ้โหแม่เจ้าแต่ละเขตนี่แบบสุดยอดเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ แต่ละเขตนี่แบบ ก็ไม่รู้สินะ โอเค เฮ้ย โอ้ โอเคแล้วว่าเราจะสร้างมาตรงนู้นกันดีกว่า ต่อไปนี้ผมก็จะกลับมาประจำ channel ของผมเหมือนเดิมแล้วก็จะไม่ไปไหนอีกแล้วก็จะ มาทำตามสิ่งที่ผมชอบแล้วคือการ cast เกมถึงว่าจะ cast ได้ห่วยสักแค่ไหน ก็ขออภัยด้วยก็ผมมันก็แค่ไอเด็กคนหนึ่งกากาคนหนึ่ง เอาเฮือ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 คือทางไหนละทีเนี้ย โอ้ย ชึบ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  โอ้โห แมปไม่โหลดเลยอะไรวะน่ะ ตรงนู้นน่ะ แต่ว่าเอ้ยไม้ยังไม่ได้ตัดเลย โอ้ยเราจะเอา ไม้นี้มาสร้างบ้านดีไหมเนี่ย เขาเรียกว่าไม้อะไรวะ ลืมจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ โอ้ โอ้เอาไม้นี้ก็ได้ เสียงดังไปปะเดี๋ยวผมปรับโอ้โห โอเค ก็จะอัด Minecraft ไป ยาวๆเลยดีกว่าไม่ได้ชัดไม่ได้หมายถึงว่าอัดวันเดียวนะ อัดหลายๆ part หลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เป็นช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้านก็อัดไว้ดีกว่า แป๊บนึงผมขอดูหน่อยนะ no ปรับเป็นเอ้ย normal แหละไม่ปรับเป็น normal คือแรกทุกท่านแล้วเราอาจจะต้องอยู่ในถ้ำก็ปิดได้นะครับ หาไม้มาเยอะๆเลยแนะนำนะ กูก็รู้วะอะไรแบบนี้มีคนมาด่ามาไอ้เด็กน้อยไอ้สไตล์เผือกอะไร แบบ ก็จะมาด่าผมกันอะไร ไม่เป็นไรอยากว่าอะไรผมก็ว่ามาเถอะ แต่เราไว้ว่าเป็นคำชมแล้วกันผมจะได้เอาไปแก้ไข เสียงเพลงนี้แบบ มิวสิก เบาหน่อย มันเศร้า มาไปก่อนแล้วกันนะช่วงนี้นะครับ ครับแล้วไม่คลัชแล้วนะครับ เสียงผมอาจจะดูแปลกไปกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้หายไปตั้ง3 เดือนมีคนมาคอมเมนต์ชม ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคำชม ผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วครับต่อไปนี้ หายไป3 เดือนเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ถามหมดว่าอะไร ไม่แค่เกมแล้วเหรอ ก็ ปัญหาก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกๆนะ วิวน้อย ร้อย ร้อยต้น มีคลิปมี300ก็คือคลิปไอ้เนี่ยที่ผมสอนสมัครเว็บ Hardware Data Store ไปนะครับ300ก็มีคอมเมนต์มาว่าจงเจ๋งอะไรก็ต้องขอบคุณด้วย อยากให้มาติดตามกันเยอะๆนะครับผมจะทำให้ดีที่สุด โอเค เอามาแค่นี้ก่อน โอ้ว้า เอาแย่กระตุกอีกแค่ เรามาดูวิวกันวิวทิวทัศน์ตรงที่เราจะสร้างบ้านอยู่กันดีกว่า ตรงไหนดี ข้างหลัง เป็นป่า เริ่มแหลกเดี๋ยวอะ แป๊บนึงนะผมขอดูหน่อย ก็ใช้ได้ทุกอย่างอันนี้ว่ะ มันก็โอเคหมดแล้วทำไมมันยังแบบอ๋อ แบบมันโหลดตรงนู้นมั้งครับอันนี้ก็จะไม่ กระตุก อันนี้ก็จะไม่กระตุก เอาละ ไปก่อนดีกว่า โอ้ ทำไมคืนแรกถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ อาหารทำไมลดไปเยอะขนาดนี้เลยล่ะ เราไม่ชอบเท่าไหร่ คืนแรกมันตั้งใจอย่างนี้แล้วนะ ไม่เป็นไร เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้ดีกว่า เราจะสร้าง ไปข้างบนดีกว่า คือเขา โอ๊ย เฮ้ย โอ้โหก็เจอตัวครับ ว่าดี เลยทีเดียวเชียว โอ้ยกระตุก sorry ด้วยนะครับถ้าเกิดมันเกิดกระตุก โอ๊ย โอ้สร้างบ้านด้วยไม้นี้ไม่สวยแน่นอนเลย ต้อง sorry and sorry ว่ะ คอมมันไม่ได้กากหรอกนะแต่ สิ่ง อ้าว ลืมกำโทษ ครับ โอเค เราจะ ลืมอีกแยะโอ้ยไม่ได้เล่นไหมครับนะ เราจะเอาแค่เท่าไหร่ดี เอาไม้หมดสิแค่นี้ก็พอเดี๋ยวทำสติ๊กก่อนอันดับแรก ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเคเราจะไปขุดหาหินกัน pickaxe ใช่ไหม น่าใช่ โอ้โหจ้องหมดแล้วไป ไม่ค่อยสบาย โอเค เริ่มเราจะไปหาขุด เป็นเชิงถ้ำเข้าไปเอา โอ้ย อ้าวแป๊บนึงนะครับพอ อย่างนี้แหละ maximum ปรับเป็นฟ้าจะเป็น maximum maximum yeah เดินเล่นอยู่ เราก็จะได้แต่ถ้าเราใช้มือเปล่ามันจะไม่ได้นะครับ ผมก็มันเป็นมันอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ้าวมันลึก โอ้จะมืดแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ช่วยไม่ได้เรา generate มาได้ world นี้ก็ sorry ด้วยจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้มา world นี้เนี่ย มันจะมืดไปไหมเนี่ย อีกสองน้องพี่ เอาเป็นว่า เอา รวมหมดแล้วมือน่ะรวนหมดแล้ว ไม่ค่อยคล่องนะ ข้างล่างด้วยง่ำเลยแย่ แย่แย่ ลืม เอา โอเคเราก็จะได้เตามานะครับ เกือบแล้ว เราจะได้เตามาเรา ไม้เผาเผาไว้ก่อนเอาความสว่างไว้ไม่ได้เอาอะไรมาก เอา creeper แม่งเอาไว้ว่าวันนี้เราจะอยู่ใต้ดินกันก่อน แล้ววันหน้าเราจะ อ้าว เผาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันโอเค แล้วก็มาทำ ด้วย ถ่าน เอ้ยไม่ได้มันต้องไอ้นี่นี่หว่าลืมกำโทษ มันผมก็ไม่รู้มันใช้ได้ป่ะนะเดี๋ยวเราต้องมาลองกันเอ้ย ได้ทอส โอเค ใช้ได้อยู่นะ โอเค คลิปแรกทำไมผมถึงเริ่มเกม Minecraft เหรอ ไม่มีสาเหตุอยากอัดอยากกลับมาแต่เพิ่งไปลง Windows ใหม่ก็ยังไม่ได้ติดตั้งเกมใน Steam เลย เดี๋ยวก็ไว้ ข้างหน้าละกันเดี๋ยวจะเอาเกมอื่นมา รีวิวให้ดู ช่วงล่างสบาย พรุ่งนี้วันนี้อัดวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียน เฮ้ยหลายคนเกลียดการไปเรียนถูกไหม ใช่จริงๆ ไม่เคยคิดนะว่าจะกลับมาแคสอีกครั้งเนี่ยตอนแรกว่าจะไม่เลยว่าจะไม่กลับมาแล้วแต่ สิ่งที่เราชอบมันเลิกไม่ได้จริงหรอกไหมจริงหรอกไหมจริง ก็ถูกแล้ว มันเลิกไม่ได้หรอกอะไรที่เราชอบอะ ถึง อย่างนะคนพี่คิว พี่เอกพี่ออยอะไรอย่างนี้เขา ต้องเริ่มจากจุดนี้แหละ จากอะไรเนี่ยเนาะแล้วไปสูงสุดเนี่ย ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย โอเค มันแตกไปแล้วบ่นจนแตก อะไรแตก โอเคเราจะทำที่ขุดหินแล้ว วันคืนวันแรกก็มันทรมานอย่างนี้นี่เอง บ่นจนเมื่อยหิวคอแห้งปากแห้งหิวน้ำไม่เป็นไรแต่เราต้อง ไปก่อนเอาไงดี ขุดจนกว่าจะเช้าแล้วกันโอเค ปั๊บ torch เริ่มกระตุกกระตุกไปแล้ว เราก็ต้องปรับวิดีโอมาเป็น ก็ปรับเป็นฟ้าจน เนี่ยตั้งแรงนี่แหละก็ปรับมาก็ไวแล้วก็กระตุกเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไร คอมกากหรือยังไง เซ็งเซ็ง แล้วก็ขุดมา โอ้โหหินน่าจะพอแล้วมั้ง โตโต โต โตแล้วจบคืนแรกเราไว้ ตัดกันก่อนหรือว่าต่อกัน part หน้าดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดมันก็จะไม่ใช่คืนแรกของเราใช่ไหมชิมิ ไปเรื่อยแล้ว ชิบะตึ๊บชิบะตึ๊บ ชิบะตึ๊บชิบะตึ๊บ เราจะว่าเราเอาเป็นว่าเราจะสร้างบ้านด้วยไม้ ไม้ เขาเรียกว่าไม้อะไรวะ jungle wood Wood pack เหรอ jungle เขาเรียกว่าป่า jungle ก็คือป่านั้นแหละนะ ที่ผมบอกว่ามันคือต้น jungle แย่ใช่ใช่ใช่จำได้แล้ว <coughs> ขออภัยครับ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  มอน monster ไม่มี นะกระตุกอีกแล้วโคตรน่าเบื่อเลย maximum เดี๋ยวโทษ อ๋อ มันมี minimum กับ maximum เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่บอก แต่ว่าคืนนี้เราก็ขุดหาอะไรชิวๆเพลินๆไว้ก่อน ไม่เช้าอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มา skeleton โอเค หลายคนที่เป็นแฟนๆ Minecraft ก็น่าจะรู้ skeleton คือตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ไม่สบาย เอ้ย เมื่อกี้เสียงไมค์เบาไปหรือเปล่า ก็ต้องขออภัยด้วยเกิดไมค์มันไม่เท่ากัน เพราะว่าเมื่อกี้เอนตัวไปนั่ง ข้างหลังมันก็อาจจะทำให้เสียงเบาลดหย่อนไปนิด นึงหรือไม่มากก็น้อย ซอมบี้ ซอมบี้ โอเคปิด minimap กันไปก่อน คืนแรก เสียงถ้ำนี่หว่า ดีนะมึงเอ้ยงานนี้ถ้ำ ไหนถ้ำ ห้ามเปล่า ถ้ำ ชุบอ้าว โอ้ my god โอ้ yeah โอ้ yeah oh no yeah บางครั้งหลายคนถามมึงบ่นหาอะไรของมึงวะเนี่ย บ่นหาอะไรน่ารำคาญ โต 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 yeah yeah ส่วนมากคืนแรกเขาก็ไม่มีอะไรกันมากก็จะอยู่ในถ้ำกันนี่แหละ คืนแรกนะหรือไม่แน่ใครก็อาจจะ ยังไม่เช้าอีกเหรอ แต่บางคนก็อาจจะสร้างบ้านอยู่สร้างแต่ผมสร้างไม่ทันแล้วล่ะ เลย ก็เป็นอย่างที่เห็นมันเศร้า โอ้ยโอ้ยแล้วนะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ โอ้สองอ๋อ อีกแหละลืมว่ามันไม่ใช่โต๊ะครับกำโทษ ตดเด้ง โอเค เนี่ยเริ่มแหลกอีกแล้ว part น่าจะไม่มีละไปปรับกราฟิกกันนิดหน่อย มีแต่เยอะเลยแหละ โอเคบ้า คลิปนี้ขออภัยให้น้องด้วยนะ น้องยางผิดไปแล้วนะครับ ผิดไปแล้ว โอ้ no no Steve โอ้ยไม่สบาย เช้าแล้ว เราออกไปสู่โลกภายนอกนี่ โอเคโอเคโอเค เช้าอันแสนสดใส เฮ้ย ไม่ใช่อะไรวะน่ะออกข้างข่าว โอ้ โอ้ ว้าว no no เกี่ยวไม่ต้องนี่ต่อนี่ต่อนี่ต่อ โอ้ยพอขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษ เพื่อ หลบแหลกหลบแหลก หนีเอาตัวรอด ก่อนจากกันเราก็จะมาปรับกราฟิกใหม่อีกรอบ เพื่อความ on first yeah ไปดูหน่อยอ่ะ โอ้ย โอ้ อาหารหมดโอเคเอาไปว่า เอาชุดกดผิดเอา เป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับมาเจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ